สวัสดีค่ะ วันนี้บุ๋มพาเพื่อนๆมาที่ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงในเรื่องของสเต็กนะคะ นั่นก็คือร้าน อีทแอม อาร์ Eat ที่แปลว่ากินเนี่ยนะคะ กินอะไรก็ได้อย่างนั้นนะเนาะเขามีอาหารที่เป็น signature หลายอย่างเลย โดยเฉพาะขาหมูเยอรมันนะคะ วันนี้เรามากันที่ อีทแอม อาร์ สาขา Century นะคะ ชั้น สาม เดี๋ยวเราจะไปพบกับความอร่อยที่เขาบอกว่าหยุดไม่ได้กันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวติดตามกันในช่องบุ๋มบุ๋ม Channel แล้วก็ในช่วงของ Clubhouse ด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะมารีวิวความอร่อยกันค่ะ
สวัสดีนะคะ
แมวเหมียวแมวเหมียว
ค่ะแมวเหมียวแสนสวยนะคะ มากิน อีทแอม อาร์ กันนะคะในวันนี้นะคะ อีทแอม อาร์ ก็คือเป็นร้านสเต็กนะคะ signature ของร้านนี้ก็จะมีสเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ
เฮ้ยพวงมาลัยพวงสอง
แล้วก็เป็นขาหมูเยอรมันนะคะ เวลาเรากินสเต็กเนี่ยมันก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่นก็คือจะมีเป็นส้มตำไทยแล้วก็เป็นข้าวผัดนะคะ ก็ซึ่งในร้านอื่นจะไม่มีนะคะอันนี้ส่วนมากมันจะเป็นพวกเฟรนช์ฟรายหรือว่าเป็นหอมทอดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่นี่จะมี
ส้มตำไทย
ส้มตำไทยนะคะข้าวผัดเนี่ยก็จะเป็นข้าวผัดด้วยกระเทียมแล้วก็จะมีถั่ว แล้วก็จะกินเข้ากับส้มตำพอดีเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นข้าวหมูตุ๋นนะคะก็เป็นพวกข้าวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกเส้นก็จะมีพวกสปาเกตตี้ต่างๆนะคะ
สปาเกตตี้เบคอน
กับ สปาเกตตี้เบคอนสปาเกตตี้คาโบนาร่า
นี่คาโบนาร่า
กับ แล้วก็สปาเกตตี้ทะเล
ต้นสั่งอะไรสปาเกตตี้ป่ะ
สปาเกตตี้ทะเลเนี่ยต้มยำทะเลเนี่ย
สั่งไปแล้วไม่รู้ไม่รู้ คาโบนาร่าป่ะ
จานใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็
ไม่รู้
อีกอันนึงก็จะเป็นถ้าใครใครรักสุขภาพก็จะเป็นพวกสลัด นะคะ พวกสลัดต่างๆเออโดยที่ที่ชอบกินมากก็จะเป็นพวกสลัดซีซ่านะคะ
อืม
สลัดซีซ่าเนี่ยก็จะเป็นมี เป็นน้ำสลัด แล้วก็มี ขนมปังกรอบ มีพวก เป็นเป็นปลาหมึกกรอบๆนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีเมนูใหม่ด้วยนะคะเป็น
น้ำแล้วถูก
สลัดปลาทูน่าด้วยนะคะ
น้ำอะไร นี่โกโก้ใช่ไหม
อ๋อชอบอะไรของที่นี่ครับ
อืม
ชอบกินเป็นขาหมูเยอรมัน
อ๋อ
แล้วก็สเต็กพริกไทยดำนะคะ แต่ว่าขาหมูเยอรมันเนี่ยใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ จานใหญ่มากกินหลายคนค่ะ หนังกรอบมากค่ะ เรามากันห้าคนนะคะ
ห้าคน
ห้าคน แล้วก็เราเป็นดาวล้อมเดือนไหมอะคะ
อ๋อนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆเป็นดาวล้อมเดือนนะเนี่ย
อ่า
อันน่ะอันแน่
ที่วันนี้มาสี่สาวหนึ่งหนุ่ม
อันนี้ฟุตพัน
มาดูกันครับตอนนี้เขา
นี่ฟุตพันของพี่เนาะ
เอาอะไรมากันบ้างโอ้โหคุณแหวนสั่งอะไรมาเนี่ย
ก็ เป็นเครื่องดื่มนะคะ เออ เรามีเครื่องดื่มที่นี่ก็จะเป็นเป็นฟุตพันนะคะ
พุท
แล้ว
แล้วก็มีชามะนาว
พัน
ชามะนาวโกโก้นะคะ แล้วก็น้ำอัดลม
โกโก้เย็น
น้ำอัดลมก็พวกเป๊ปซี่โค้กอะไรแบบนี้นะคะ อ่า
โอ้โหมาดู
โดยเฉพาะคุณบุ๋ม
คุณบุ๋มโอ้ไม่ทันได้ถ่ายเลยคุณบุ๋ม
<laughs> ผมกินไปแล้วโกโก้หิวน้ำมาก
โอ้โห ปะ โอ้ย
อืม
คุณผู้ชมครับนี่คือ นะครับเจ้าของรายการนะครัวหรรษา
ครัวหันษา
ครัวหันษาแซ่บล้นจาน
ทั้งสองสาวเลยนะฮะเนี่ย ก็เรียกว่าทั้งสองสาวเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะบันทึกเอาไว้ไปออกอากาศ
นะครับแล้วก็ดูสิฮะ อีกคนนึงก็พูดอีกคนนึงก็กินจนจะหมดแก้ว โอ้ย
พุดพันธุ์อร่อยมากนะคะเพื่อนๆมาเนี่ย
โกโก้เย็นก็อร่อยมากนะคะไม่หวานมากด้วยมัน
พุด พุดพันธุ์เนี่ยก็จะแบบออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ
ไม่หวานมากนะคะ
อืม
อืม
คุณหนุ่มสั่งอะไรกินนะเครื่องดื่ม
นี่โกโก้แท้
โกโก้ฮะโกโก้
โกโก้แท้ไง
อืม
และนี่คือน้อง
จะมีรสชาติขมๆนิดหน่อย
แพท หลานสาว
มีหลานสาวไม่อยู่หลานสาวคนเล็กสุดคนนี้
คุณบุ๋มบุ๋ม
คนนี้เพิ่งพาออกงานเป็นครั้งแรกนะ
อ๋อมีพาออกงานด้วย
ใช่ใช่นี่เพิ่งจะออกงานเป็นครั้งแรก
อัน
มีโรงหนังด้วยนะที่เนี่ย
อันนี้อันนี้ของใครอะลูก
จะพาไปดูเหรอ
อ๋อ
ฮะ
จะพาไปดูเหรอ
สนสนใจเหรอ
คุณผู้ชมฮะนี่คือของผม
ต้องไปดูก่อนว่าโรงมันมีเรื่องอะไร
เลย
ยังไม่ได้
ไปดูเหรอ
นี่คืออาหารของมือกล้องของเรานะฮะ
เออ
เออดู
เฮ้ยน่ากินว่ะน่าหอมว่ะ
เออของน้องนกหอมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อันนี้อะไรครับ
โอเค อันนี้คืออะไรนะสปาเกตตี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สปาเกตตี้เบคอน
เขาบอกว่าอะไรอะ
โอ้โห
เออมันคืออะไร
น่ากินมาก
เดี๋ยวเราจะเรียกมาถามใหม่ดิ
คือเป็นตาแซ่บทะละ
อันนี้ชุดสเต็กของน้องแพทจะเป็นชุดนะคะ จะมีสเต็กหมูแล้วก็มีสปาเกตตี้พริกไทยดำ แล้วก็มีขนมปังปิ้งด้วยเป็นเครื่องเคียงชุดหนึ่ง อันนี้ของเขาจะเป็นชุดของเขาจะแปลกแบบนี้เนาะคุณแมวเหมียวจะไม่เครื่องเคียงเขาจะแปลกๆเนาะมีข้าวผัดมีส้มมีตำไทยแล้วก็มีเฟรนช์ฟราย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือว่า คือถ้าเกิดว่าใครสั่งสเต็กที่นี่นะคะจะมีเครื่องเคียง
ต้องเลือกเอา
อ๋อขาหมู
อ๋อ
จานจาน
ตุ๋นของพี่
เขาไม่โดน
ข้าวหมูตุ๋นค่ะ
ข้าวหมูตุ๋นพี่หนุ่ม
จานเขา ให้จานด้วยเขาให้จานมาด้วย
จานช้อนพี่หนุ่ม
ขอบคุณครับข้าวหมูตุ๋น
ทำไมเมนูข้าพเจ้ามาช้าช่วงนี้
เฮ้ยขาหมูมันยากนิดนึง
เครื่องเคียงที่นี่เอ้ยไม่ใช่สเต็กที่นี่มันจะมีเครื่องเคียงให้เราเลือกนะคะจะกินอะไรก็ได้
ไอ้พวกสเต็กอ่ะ แล้วนี่อะไรอ้วนมีดซ่อมของเองใช่ป่ะหรือของข้า
เอาไปเถอะ
อ๋อนี่เป็นข้าวหมูตุ๋น
นี่นะคะของบุ๋มมาแล้วนะคะ เป็นสเต็กเนื้อพร้อมกับตำไทยแล้วก็มีขนมปังปิ้งด้วยนะคะ นี่เขาจัดเซตมาเขาไม่ให้เขาไม่ให้รวมกับเฟรนช์ฟรายและข้าวผัดนะ ถ้ารวมได้ต้องเลือกได้สองอย่าง ผมก็เลยเลือกเป็นเป็นเอ่อขนมปังปิ้งกับตำไทยแล้วก็สเต็กนะคะ ส่วนข้าวผัดก็จะรวมกันกับตำไทยได้ แต่ว่าถ้าจะเลือกเฟรนช์ฟรายนี่ก็จะไม่ได้ตำไทย จะไม่ได้ปังปิ้ง
งั้นลองชิมเลย
เทซอสก่อนเทซอสก่อน
เทซอสลงมาก่อนสิ
โห เยิ้มๆ
ผมจะลองชิมสเต็กก่อนนะฮะ
ไม่ร้อน
ผมจะใช้มีดตัดก่อนนะ
กินเลย
แบบนี้มีเดียมแร
เก็บผมไม่ต้องใกล้ๆไหม
ใช้ส้อมจิ้มอย่างนี้แล้วก็ใช้มีดตัดชุบ จะกินทั้งทีมันยุ่งยากซะจริงๆ
อ้าว ไม่ตัดออกนะ
นี่เราต้องกินอย่างนี้นะคะ ตัดแบบนี้เลยแล้วก็เราก็ใช้ส้อมจิ้มแล้วก็ได้ชิ้นพอคำ อืม รสชาติเป็นแบบเนื้อที่พอสุกพอดีพอดี ก็นุ่มมากๆเลยนะคะ
ทำไมไม่เหมือนกินขาหมูวันนั้นน่ะ
อื มละมุนมากเลยค่ะ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมาก แล้วผมก็จะลองกินกับปังปิ้งนี่ที่กับตำไทยแล้วกันนะเอ๊ะปีกินปังปิ้งกับตำไทยน่าจะดีค่ะ
หมาตำไทยถึงได้ก็กินกับข้าวผัดนะ
โอ้ โอ้โหโอ้โห
อืม ตำไทยรสชาติดีมากค่ะพี่หนุ่ม จะเป็นแบบรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆนะ
เป็นไงบ้าง อร่อยปะหนู
เพราะ
อร่อยปะน้องเพชร
ขนมปังปิ้งนี้แบบ
อร่อย
เหมือนขนมปังโควิด ที่เป็นขนมปังธัญพืชอะค่ะอืม อันนี้ต้องแนะนำเลยค่ะรีบมากันรีบมาที่ อีทแอม อาร์ กันเลยนะคะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
สาขาเซนจูรี่นะคะ
สาขาเซนจูรี่ค่ะ
ที่
อยู่อยู่ตรงชั้นสามค่ะขึ้นบันไดเลื่อนก็เห็นเลย
อยู่ชั้นสามนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะพบกันเลยนะ
อนุสาวรีย์
เนื้อชิ้นใหญ่มากต้องขอบอก เนื้อชิ้นใหญ่จริงค่ะ
ดูช่างไม่เหมือนเทปนั้นเลยนะ
อร่อยมากนะคะบุ๋มขอแนะนำนะคะ
<laughs> ดูฮะทุกคนกำลังกินกันอย่างเมามันฮะ
ใช่ใช่เราก็จะกินตำไทย
ของแท้อะไรครับ
เป็นสเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ เครื่องเคียงจะเป็นข้าวผัดกับส้มตำ
ว้าว โอ้โหคุณผู้ชมครับดูฮะ
หมดไปแล้วนะคะ
หมดกันเป็นแบบคิวแถว
อืม นี่เรารอกันอีกชุดหนึ่งนะ
ยังเหลืออะไรครับคุณบุ๋มตอนนี้
ยังเหลือที่เราสั่งไปก็มีหมูพริกไทยดำกับเครื่องเคียงเป็นข้าวผัดอีกชุดหนึ่งเนาะ แล้วก็ยังมีซุปข้าวโพดกับซุปเห็ด
อืม อืม
และก็ยังยังมีขาหมูเยอรมันจานอีกหนึ่งจานใหญ่แต่เขายังไม่ได้มาให้เรา
ขาหมูเยอรมันนะคะ
signature
ต้องถามว่าขาหมูเยอรมันที่นี่พิเศษยังไง
หนังกรอบค่ะ
หนัง
หนังกรอบ
แล้วก็เนื้อนุ่ม
กรอบ
เนื้อนุ่มด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มันจะมีน้ำจิ้มอยู่สองอย่างนะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวานๆนะ
ครับ
จะผสมกันก็ได้หรือจะแยกกินกันก็ได้
นั่นน่ะ
ใส่พริกไทยใส่อะไรได้นะ
และเมนูอีกอย่างหนึ่งก็มาแล้วนะคะ ซุปครีมข้าวโพด ซึ่งเราก็ภูมิใจนำเสนอมากๆ เขาบอกว่าอร่อยมาก คุณแมวเหมียวก็ว่าอร่อยอร่อยนะคะ เราลองชิมกันเลยนะว่าอร่อยแค่ไหนนะ
เราเราจะใส่พริกไทย
ไม่ใส่ผมจะกินละ
กับเกลือเพิ่มไปอีกก็ได้นะ
อืม
อืม อืม ที่บอกว่ารสชาติแบบนี้ผมไม่ได้กินมานานนานมากแล้วนะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่สมัยตอนที่ผมอายุเก้าขวบที่โอเรนเทล ที่ผมไปร้องเพลงประสานเสียงนะ โอ้โหนานนาน
ไหนลองสาธิตสักหน่อยดิ
อืม
ลองสาธิตหน่อยดิ
ร้องเพลงเหรอ
อ่า
Silent Night Holy Night ใช่ไหมแหวนเนาะ เดี๋ยวนะ
คุณแหวนได้
Joy to the world the Lord is come ประมาณนี้นะ
คุณแหวนซุปอะไรครับ
ฮะ
คุณแหวนได้ซุปอะไร
ซุปข้าวโพดเหมือนกันค่ะ
เอาซุปข้าวโพดเหมือนกัน
มีน้องน้องเนี่ยน้องนกเนี่ยซุปเห็ด
อืมจะมีซุปเห็ดน้องนก
น้องนกซุปเห็ด
ซุปเห็ดค่ะ
โอ้อันไหนลองชิมชิม
ไหนมีพริกไทยป่นเมื่อวันมาใส่ไหม
อื
จะใส่เหรอ
อืมพริกไทยป่นกับอะไรนะ
ม
เกลือ
เกลือ
เกลือนิดนึงนิดนึง
อ่าของน้องแพท
น้องแพทก็ซุปข้าวโพดเหมือนกัน
พริกไทยป่นหน่อยๆพอนะอย่าใส่เยอะนะ
โอ้โหมีกำกับด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องใส่มาเยอะอีก
ไปทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอยากเขย่าให้ดี
อ๋อ ยังไม่เปิด
เทใส่กระปุก
เทใส่ช้อนก่อนไม่ต้องเทใส่มันเยอะ พริกไทยป่นหน่อยนึงเกลือนิดนึงพอ
มันมันเป็นพริกไทยป่นเอาไว้มันต้องปั่นเนาะหนู
ใช่ใช่
เอาเอาให้เอาให้ให้ให้ป้าแหวนนี่อีกนิดนึงเอาพริกไทยนิดนึง
นี่คือถ้วยซุปมีสองหูเอาแหวนอีกหน่อย มันเรียกพี่แหวนด้วยนะมันเห็นยังสาวอยู่
เออเนี่ยพี่แหวนก็ได้จะเรียกอะไรก็เรียกเรียกพี่แมวเหมียวก็ได้
พี่แมวเหมียว
เนี่ย
เออ
เอาละ
เอายัง
ชิมสิ
อืม
เอาคุณหนุ่มคุณหนุ่มใส่พริก
ชิมที่คุณบุ๋ม
อืม
คุณหนุ่มใส่พริกไทยไหม
ใส่ก็ได้ครับใส่ใส่
แล้วใส่พริกไทยป่นกับเกลือลงไปเพิ่มความเข้มข้นค่ะ อืมนี่จะบอกว่านะถ้าเราทำรับประทานเองนะ มันจะได้อย่างนี้หรือเปล่านะเนี่ย
มันมีขายสำเร็จรูปก็มี
อย่าเลยจ้า
ไม่เคยกินมานะ
ใส่ไหมอ่ะ
เออ
ยุ่งยากจะตาย
<laughs> ข้าวโพด
มันมีขายสำเร็จรูปก็มีเป็นซองอ่ะ
อืมซุปข้าวโพดแล้วเรามาอุ่นใช่ไหม
เอ
อืม พี่ใส่ไหม กินให้ทัวเท่าพระสุเลย
มาแล้วนะคะเมนูล่าสุดของเราที่อร่อยที่สุดในร้าน signature ของร้านขาหมูเยอรมันค่ะลองชิมก่อนนะว่าจะอร่อยแค่ไหน
อันนี้รอประมาณชั่วโมงนึงนะคะขาหมูเยอรมัน
รอประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนานมากอุ้ยหนังกรอบจริง
ไม่ย้ายไม่ได้
อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อขนมปังขนมปัง
ขนมปัง
เฮ้ยนี่หนังกรอบมากๆโอ้โหเหมือนขนมปังปิ้งเลยทีเดียว ไหนขอสักนิดนึงนะคะโอ้ยหนังอุ้ยหนังกรอบสุดยอดมากๆ
โอ้ย
เมียว อืม
อ
กินแล้วคุณหนุ่มื
ม
ลองตัดกัดกินกันเลย
นี่มันมันมี
ฮะ
ซอสมะเขือเทศอยู่
อือหือ ขนาดยังไม่จิ้มเลยเลยนะคะเนี่ย
อืมอันนี้อะไรอ่ะ
มีเฟรนช์ฟรายนี่ดีกว่า ไหนเอาเฟรนช์ฟรายมา
พอแล้วพอแล้ว
โหอร่อยจริง
เป็นไงบอกบอก
อร่อยมากค่ะนุ่ม
บอกรสชาติหน่อยสิ
กรอบข้างในนุ่ม ข้างนอกหนังกรอบมาก
แป๊บนึงนะ
ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆค่ะขาหมู
หยิบเลยเหรอ
เอาเฟรนช์ฟรายไม่เอามา
เยอรมันร้านนี้นะคะ
แค่จะเนียนเลย
อร่อยแทบวางส้อมไม่ลงเลยทีเดียวนะคะ
ไม่รู้อะไรลองชิมดู
โอ้ย จ้ะเอาเอา
อุ้ย เป็นอะไรเนี่ย
มะเขือเทศซอสมะเขือเทศ
อ่ะอ่ะ
เพราะวันกินสลัดผักไป
อืม กินขาหมูดิแต่ก็ กินแล้วอร่อย
กินแก้เลี่ยนไง
วันนี้นะคะการกินของเราก็ สิ้นสุดลงนะคะเรากินเป็นชุดที่สองแล้วนะคะชุดแรกก็หมดไปแล้วหลายอย่างตามที่เมนูที่คุณบุ๋มบุ๋มได้บอกไปนะคะ
<laughs>
แล้วก็ชุดที่สองเราก็มีเมนู ตามที่คุณบุ๋มบุ๋มได้บอกไปเนาะ อิ่มกันมากๆเลยนะคะก็อยากจะร้องขอชีวิตกันทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรากินกันไปเท่าไหร่นะ
อืม
เท่าไหร่นะ
สองพันสองร้อยห้าบาท
สองพันสองร้อยห้าบาทมีบิลมาแล้วใช่ไหมคะ
มีมาแล้ว
อันนี้นี่เอา จ่ายให้เขาด้วยอ่า ทั้งหมดเรากินกันกี่อย่างนะคุณบุ๋ม
อืม
คุณบุ๋มเรากินกันกี่อย่างนะ
อ๋อม มีสเต็กหมูสเต็กเนื้อ
อืม อืม
มีซุปต่างๆนานาค่ะและช่วงนี้นะคะเราทุกคนคุณแมวเหมียวน้องนกแล้วก็น้องแพทพี่หนุ่ม แล้วก็บุ๋มบุ๋มนะคะก็ต้อง <laughs> ต้องต้องลาลากันไปแล้วนะเพราะว่าเราอิ่มกันแล้วต้องนำร้านต้องนำร้าน Eat and อีทแอม อาร์ จากคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในทริปต่อไปว่าเราจะไปรีวิวร้านไหนกันต่อเนาะคุณแมวเหมียวเนาะ
ร้านไหน ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็ขอลาไปเลยนะคะลาไปพร้อมกับภาพบรรยากาศของความอิ่มของเรานะคะสวัสดีค่ะ